สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เอา มอเตอร์เกียร์นะครับมอเตอร์เกียร์รุ่นที่เป็นรุ่นเฟืองโซ่นะครับ250 วัตต์นะครับ มอเตอร์เกียร์เฟืองโซ่250 วัตต์400 รอบนะครับไม่เกิน400 รอบนะครับมาให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เกียร์12 โวลต์ นะครับตัวนี้เป็น24 โวลต์250 วัตต์เช่นกันนะครับเป็นเฟืองโซ่นะครับ เรามาทดสอบให้ดูนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ24 โวลต์250 วัตต์นะครับ แรงบิดน้ำหนักนะครับแรงบิดแรงยกน้ำหนักก็คือวัดที่เพลานะครับแรงยก เอาสลิงหรือว่าเชือกนะครับยกน้ำหนักขึ้นได้200 โลนะครับพันไว้ที่เพลาแล้วก็สามารถดึงของที่หนักได้นะครับ ตรงนี้ก็อยู่ในหลักการของการคำนวณ แรงบิดนะครับ ที่เรามาให้ดูวันนี้ก็คือเราจะมา ทดสอบ การหมุนนะครับ ให้สำหรับท่านที่สนใจนะครับระหว่าง12 โวลต์กับ24 โวลต์นะครับ ท่านก็เลือกได้นะครับว่าจะเอาไปใช้งานอะไรนะครับกรณี24 โวลต์นี่ก็คือใช้สำหรับจักรยานไฟฟ้า รถไฟฟ้านะครับหรือว่าอุปกรณ์ที่ใช้ ไฟ24 โวลต์นะครับหรือออกแบบให้ใช้ไฟ24 โวลต์ ส่วน12 โวลต์นี่เราก็เอาไปใช้กันแพร่หลายนะครับเพราะว่ารถจักรยานยนต์ รถยนต์นะครับ พวกนี้เขาจะใช้ไฟ12 โวลต์เราก็ใช้12 โวลต์ได้เลยนะครับในการหมุน นะครับ แรงบิดเท่ากันนะครับ ก็ เดี๋ยวเราให้ทุกท่านดู12 โวลต์ก่อนนะครับถึงการหมุนนะครับ2 โวลต์เราก็เสียบต่อไปเลยนะครับ นี่นะครับ แรงยก น้ำหนักแรงกระตุกของมอเตอร์นะครับ นี่เราทดสอบให้ดูนะครับ ความเร็วรอบอยู่ที่395 รอบนะครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์เกียร์นะครับอยู่ที่390 รอบ มอเตอร์เกียร์400 รอบนะครับเราเป็นรุ่น400 รอบ ตัวนี้ที่เราทดสอบอยู่จะหมุนอยู่ที่390 รอบนะครับ ตรงนี้ทดมาแล้วนะครับจาก 3,000 รอบมาเป็น 400 รอบนะครับ ใช้อัตราทด1:16นะครับมอเตอร์หมุน16 รอบ ตัวเฟืองตัวนี้ก็จะหมุนแค่1รอบนะครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับเอาไปใช้กับ การใช้งานกับรถการเกษตรที่มีแบตเตอรี่ 12 โวลต์อยู่นะครับเอาไปดึงปั๊ม พ่นน้ำปั๊มฉีดน้ำปั๊มฉีดปุ๋ยหมักชีวภาพอะไรต่างๆนะครับ หรือเอาไปใช้กับปั๊มชักนะครับที่เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับตัวนี้เราก็ทำมานะครับ เราจะมีทั้งแบบเฟืองโซ่แล้วก็แบบสายพานนะครับแต่วันนี้เรามาดูเป็นแบบเฟืองโซ่โซ่นี่จะเป็นเฟืองจักรยานนะครับ สังเกตเราวัดรอบได้ 392 อยู่ประมาณนี้นะครับ ถ้าโวลต์สูงเขาก็จะ เร็วกว่านี้ถ้าโวลต์ต่ำเขาก็จะช้ากว่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนี่นะครับเฟืองโซ่จะเป็นแบบนี้นะครับโซ่จักรยาน ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์สำหรับใส่จักรยานได้เลยโดยตรงนะครับแปลงจักรยานให้เป็น จักรยานไฟฟ้านะครับใช้แบต24 โวลต์หรือใช้แบต12 โวลต์ก็ได้ เดี๋ยวเราต่อ ระบบ 12 โวลต์24 โวลต์ให้ดูอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้เราต่อ 12 โวลต์นะครับ เอา 24 มาต่อ 12 โวลต์ รอบเขาย่อมตกเป็นธรรมดานะครับ 24 มาต่อ 12 นี่นะครับ 180 รอบ 179 อยู่นี่นะครับ ไปต่อเป็น 24 นะครับ ดูแรงบิดนะครับพอเราต่อปุ๊บมอเตอร์จะกระโดดนะครับ เราก็ สลับสายไฟได้นะครับว่าเราต้องการให้มอเตอร์หมุนไปด้านไหนนะครับตรงนี้ขั้วไฟไม่มีปัญหานะครับ ขั้วไฟไม่มีปัญหา ตัวนี้ก็หมุนอยู่ที่374รอบนะครับ นี่นะครับ อันนี้24โวลต์ ส่วนตัวนี้12โวลต์นะครับ ก็แล้วแต่สมาชิกกลุ่มนักประดิษฐ์จะนำไปใช้งานนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับแบบ24โวลต์ก็ดีนะครับ12โวลต์ก็ได้นะครับ ระบบ เรามาดู ระบบ 12 โวลต์นะครับเราก็ต้องใช้สายไฟเส้นใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็สั้นสังเกตนะครับสายไฟเขาจะสั้นส่วน24โวลต์สายไฟจะยาวนะครับ เพราะว่า24โวลต์เนี่ย เนื่องจากว่าแรงดันแบตเตอรี่เนี่ยมันสูง24โวลต์ สายไฟก็จะยาวได้หน่อยนึง ส่วนไอ้ตัว 12 โวลต์ แรงดันเขาต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นต้องใช้แอมป์สูง ถ้าสายไฟยาวแอมป์จะตกนะครับ แอมป์ตกไฟตกก็จะทำให้มอเตอร์หมุนช้าหรือว่าแรงน้อยนะครับ หรือถ้าใช้สายไฟเส้นเล็กไปก็คือไม่มีแรงเลย ไฟตกคร่อมนะโวลต์ตกคร่อมในสายไฟจะสูงนะครับทำให้มอเตอร์ไม่มีแรง ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น 24 โวลต์ สายไฟเส้นเท่ากันนะครับ แรงดันตกคร่อมก็จะผิดกันครึ่งหนึ่ง นะครับ ตัวที่ใช้งานดีที่สุดก็น่าจะเป็น 24 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเลือกไม่ได้จำเป็นต้องใช้ 12 ก็ใช้ได้ แต่สายไฟต้องใหญ่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือเวลาใช้งานจริงนะครับ เราควรจะต่อเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์นะครับ ก็เป็นของ Panasonic นะครับ ที่เราทดสอบดีที่สุดนะครับ เป็นรุ่นราคาถูกนะครับ เราไม่ต้องไปใช้เบรกเกอร์ไฟฟ้าก็ได้เบรกเกอร์แบตเตอรี่เบรกเกอร์ 12 โวลต์นะครับ ไม่ต้องไปใช้เบรกเกอร์ DC ก็ได้นะครับ ใช้เบรกเกอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ตัว 12 โวลต์ก็ใช้ 20 แอมป์ส่วน 24 โวลต์ก็ ใช้ 10 แอมป์นะครับ พอเขาออกกำลังมากเกินหรือว่ามอเตอร์ทำงานหนักนะครับ เบรกเกอร์ก็จะตัด นะครับ ก็ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาดูที่หน้าเว็บนะครับ เข้าด้านล่างเว็บเลย แล้วก็ ดูรายละเอียดในเว็บไซต์ก่อนนะครับ ดูการใช้งานดูวิดีโอการใช้งานให้เรียบร้อยก่อน แล้วค่อย สั่งซื้อเข้ามานะครับ ด้วยการ ทำตามขั้นตอนที่หน้าเว็บนะครับ กรุณาทำตามขั้นตอนที่หน้าเว็บนะครับ ส่วนการโทรมาสอบถามก็คือต้องดูหน้าเว็บก่อนนะครับ แล้วค่อยโทรมาสอบถาม ไม่ใช่ เปิดหน้าเว็บแล้วดูเบอร์โทรศัพท์แล้วก็โทรมาถาม รายละเอียดการใช้งานนี่เราไม่ได้ แนะนำให้นะครับ ก็แล้วแต่ว่าช่างหรือคนนักประดิษฐ์จะไปทำอะไรนะครับ เพราะว่าเรา ทดสอบให้ดู นะครับ ถึงการหมุนแล้ว ส่วนการใช้งานท่านต้องไปออกแบบเองนะครับ ว่าจะไปใช้งานกับอะไร กับบางอย่างเรามีประสบการณ์อยู่บ้าง เราก็ให้คำแนะนำที่ประสบการณ์เราเคยทำได้ แต่ว่าเราก็มีไม่ทั้งหมดนะครับ ท่านที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ